อิหยัง สายยาง โอ้ย คือลากได้วะ โอ้ ซอยร่มเย็นเด้นี่ บ่ได้เข้ามาจักเทื่อซอยนี่ อยู่กับบ้านคักๆ ตัวนี้ อ่ะ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนชนบท โอ้ มื้อนี้ก็มีคนเสียชีวิตในบ้านอีกแล้ว ป่วยเป็นโรค ตอนนี้ทีมงานก็ออกมาฆ่าหมู ช่วงนี้ก็ช่วงเย็น ประมาณ 4 โมงแลงเนี่ย 4 โมง 5 โมงแลง ฆ่าหมูใส่งานศพ เสียชีวิตอีกแล้ว หมู่บ้านใหญ่ จักสิว่าจั่งใด โอ้ย ยังอยู่ ล้นบ่ทันแล้วได้นะ มันเฟืองอยู่ไดดอกนี้วะ เฟืองเก่า เมื่อคืนกินหยังเมื่อคืน
ไก่
โอ้ย ส่ายหัวเลยว่านนี่ โอ้ย ไปบ่รอด
แซ่บแล้วล่ะ แซ่บ
โอ้ ไปสิกินหนังกรอบ หนังกำพร้า
ที่หลายบาทขึ้น
เนี่ย ตัวนี้สวนไผบัดนี่ โอ้ ยังเป็นป่าอยู่ตัวนี่ ก็เป็นคือสมัยเล่นโบกถือเนาะ เล่นโบกคมดีคักเนี่ย อุ้ย คู่มื้อมันก็ใหญ่เลยได้เฮ้ย
ขายเด้อ เดี๋ยวเพิ่งพุ่นต้องมา
ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่น้ำปลาแหละ เป็นปลา
โอ้ยอย่าบอกแล้วกูแพ้ลงมาเบิ่งขนามบ่ท่วมแปลก
เราเส้นแบ่งกันออกบ่ได้หลายดอก
โอ้ยป่าแถวนี้ตะกี้ก็มองเงี้ยงหนูหาเงี้ยงหนูเลยนี่ป่าบางนัดนี่
โอ้ยบ่นัวปานใด ป่าซะเนาะ
เฮือนลุงหลอนเฮือนอันนี้ ยังไปใส่เลย
อย่าพัดลมมันอยู่เขาสิไหล
ไป โอ้ยคำก็หามไปใส่ไฟลักโดดแล้ว
บอกว่าอย่าบาด
นี่ดิไฟหลัก ไฟกิ่งไฟส่องสว่างถนน แม่น พาเครื่องเลย
ไปดู โอ้ยเขาว่าใหญ่ให้รถแล้วก็ยกไปเป็นโซ่เฮ็ดอยู่พุ่น เขาว่ามันมืด
มันบ่มืดดอกโอ้ยมันบ่มืดย้อนเด้นี่
ข้าวอยู่ข้าง กำแพงอยู่ฝั่ง สนามเขียวนั่นลองเบิ่ง
แป้ง
ลองเบิ่งมัดถุงไว้อยู่
อู้เจ้าเศร้าสิ
โอ้ยมา เฮ็ดฝ่ามา บ่มีคนไหนนี่บ่มีคน
ไผละยื่นบาดเอานี่เอาแล้วบ่มีคนบาดนี่
คนบ่หลาย
คนหน่อย
ดูบ่ดีแห้ง
เออคันคนบ่พอยุ่งเด้
พ่อนี่โอ้ย
มีแต่นายตัวบ่มีคน
โอ้บ่หาเสือนี่คุ้มขนาดเนาะเสือผมเนาะเขาเอาเรื่อง
เฮ้ยหลายอย่างบ่มีจักซอกสิเสือ
หาพื้น ไว้จี้หมูก่อน ใส่เอ้ยมีปลาย่างพูนกับบลน มันนี่หรอวะ อันนี้ละ โอ้ยมักมี <laughs> ไผมาดกคักดกแน่ โอ้ มักมีมักมี โอ้ยบ่มีฟืนเลยพี่น้อง แล้วสำนี้ก็เอา สองสามโดนนี่ละ โอ้ หล่นหมู100 กว่าโล ใส่งานศพ สุมไว้ถ้าเผาขี้โพนมันตัวนี้กับใส่แก่มัน จี่ปิ้งไปเสร็จแล้ว <laughs> ตะเว็นก็ค่อยค่ำ ลมหนาวเลยพี่น้อง
เขาถืกหมดทุกคู่
ยัง หู
ซีเมนต์
โอ้ย
เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง โตก็บ่เป็นหยัง โตก็กินได้
บ่แม่นสิได้ 400-500
ตัวไหนใส่ละ ตกอยู่ใส่ ฮะ ยำหู
ต่อ 54 ต่อนำกัน
เอาหนังหูยาวหนังบาง คนเฒ่ามันยำเนี่ย เอากก
ไป ไป เอาก่อนนี่ลงมายำตับหวาน
กินแต่หวานมันยังอยู่วัด
แซ่บบ่
เออ แซ่บบ่ บ่ค่อยกินนะ
ก็แซ่บตัวละ
ใส่สินตัวเดียวนะ แม่นบ่ ไอ้วะ บ่ยั่งแล้ว ใส่เลย ใส่เลย
กินไหนเด้อ ไปตุ่มเลย เรากินไหนเด้อ เดี๋ยวได้ไปพักงานจะกินไหน เพิ่นจะแป้งอาบน้ำเลย เนี่ย ไปบ่เฮ็ด ไปเฮ็ดเฮือนเจ้าเนาะ เออ ก็เฮ็ด ก็เฮ็ด ไปเลย
เอาไปนำบ่ล่ะ
เอาไปนำแน่นี่
เอาถ้วยมาอันเดียวเนาะ โอ้ย
ยังอยู่ได ยังอยู่นี่
ยังอยู่
ผู้ละตอน ผู้ละตอน เฮาก็อมเอาติ เฮาก็อมคือหั่นเอาติล่ะ
เอาไปต้องใส่แจ่วแล้วก็เอานี่ไปนำ ยำหู ยำหู จี่หู
หนังมันจะกินกับแจ่วได้หนัง
คืออยาก ก็บ่เฮ็ดพี่อ้าย ไม่เฮ็ดงานพี่อ้ายเด้อ เฮ็ดก็เฮ็ด แล้วมาต้มเป็ด
แซ่บแล้ว แซ่บห้องสวย
หมูแซ่บแล้ว พักแซ่บแล้วห้อง
อยู่เบิด
บ่ว่าไงเอก ว่าไงแตก หมดพอดีตัวละ
แบ่งไปโลด เออ เอาอีก เอาอีก แจ่วนี่ เออ
เฮ็ดก็เฮ็ดตัวว่ะ มันคืออย่างหมู่เฮ็ด ก็เลยว่าเฮ็ดงานพี่อ้ายเด้อ
ยังบ่ทันออกอยู่เท่า เพิ่นยังฮุกอยู่ ยังอาบน้ำให้มันอยู่
ข้อยว่าให้เจ้าให้น้อง
โอ้ย จะเป็นตาดีเนาะ โอ้ เบาๆ เบาๆ
โอ้ย นี่กระดาษ
มักจนแพงนะเนาะพ่อ มักแพง มันบ่มักบ่แพงนี่ บ่กันนะ
เต้าเหลืองไงนา
มักจนแพง
เขาถ่วงว่าเหลือง เขาต้องกินหลายๆ มันแดง
บ่แดงแล้ว มันแพงอยู่เบิด เป๊กหนึ่งว่าซั่นว่า
มึงก่อนให้กินคนเดียว
เฮ้ย หูเลยนี่
เนี่ยเจ้าหน้าย่ามานี่
ออกจาก
สีหน้าแดง
เมื่อวานเฮือนพ่อกุ้งกับควัก บ่ฮอดปูนสิไปซื้อมาอีก สายหน้า แล้วเลยบัด คนถึงแห้งเนาะ มา กินหนังกำพร้า ท่านได้เอิ้นหนังกำพร้าเล่น
ทางไฟ
ไปค้างไฟเด้อ
ไฟไป งุ่มจะเลยเด้อ เด้อ งุ่มเด้อ โอ้ ได้แล้วนะ
เพิ่นแพ้นกไว้เราเลิกกว่าเดียว
เออ เดี๋ยวเอาขาหมูไปส่งครับ
โอ้ย อย่าเอามาหลายเลย
บอกเขาเราร้านค้ามาแล้ว
เนาะ มันยังหลายขวด
รวมแล้วก็ได้ เพราะเขาเปิดแล้วอยู่ดอก
ทีมงานขาหมู นี่กินหนังกรอบ หนังกำพร้า ลมหนาวมา มาแล้ว มาแล้ว มาช่วยกัน ช่วยกัน
อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ อีก 4 มื้อ 5 มื้อ
จี่หยัง โอ้ จี่มีแต่แนวแซ่บๆ ตัวนี้
โอ้ยเนาะ โอ้ย เป็นไรๆ
เอ้ย แซ่บ
นี่อะไรนี่ นี่
โอ้
ตัวเดียวอันเดียว
สั้นไต เหรอ
โอ้ย สมัยตะกี้ยังว่าใส่หัวไปหันตูดมา
กินสุกนะเว้ย เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา สั่นตัว แม่นบ่ไอ้ที่ส่ง นั่นๆ เอามากายอีกซะเนี่ย นั่น ตัวเนี้ยเอามากายให้มันขาด
มันก็ได้อันนี้เนาะ
เออ มันขาดออก เฮาก็ไปย่างหาอยู่ว่ามันก็บ่หล่นเว้ย อันพื้นก็ได้
เนาะ เป็นช่วงมันเนาะ
แม่น
ครับ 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 ครับผม
<laughs> ไม่ต้องห่วงบ่
เอาไม่ไหม้เลยบ่
จะเสียชีวิตลงแถวในชุมชนผมก็สิประมาณนี้แหละ ขาหมู ให้พี่น้องที่มาซอยงาน กางเต็นท์ หาเครื่องครัวเครื่องหยังนั่นล่ะ เกินกว่าพุ่นละ งานสิแล้ว ส่งสการ ทีมงานพ่อครัว ฆ่าหมู เฮ็ดหมูอยู่ น้อยก็แล้ว แล้วจากนี้ก็จะเคลื่อนเข้าไปในครัวพุ้นละ ตอนนี้ไปเฮือนงาน เฮือนผู้วายชนม์ก็ประมาณ 400-500 เมตรนี่ละ เพราะว่าเฮ็ดฆ่าหมูฆ่าหยังก็ต้องออกมาฆ่าอยู่นอกบ้าน สะดวก แขกไปไทมาก็บ่น่าเกลียด บ่ได้ ผู้ใดคือเขาให้ผู้นั้น
บัดนี้แพ้คนลงหมู่ได้บัด แพ้ลงคนเนี่ย
ใส่ส่งเนื้อบ่
ล้างเก็บเลย เก็บเลย บ่ต้องมา อย่ามาเด้อ เขาบ่มีเหล้าอย่ามา
ตอง ตอง ถือมีดไว้เด้อ ตองเด้อ มีดเอาไปเด้อ ยินบ่ มีดเอาไป เอา ถือไว้นะ
น้องคนน่ะ
โอ้ ใส่เสื้อมาเข้ากันกับสลากขวดตัวนี้ โอ้ย บ่ค่อยมักปานใด อีหยังนี่
ลายจ่าหิ่งนะ
โอ้ บักไข่หลัง
ลายจ่าหิ่ง
คันแม่นคนเขาเอิ้นไตนี่เนาะ
เออ ไข่หลังต่างหาก
ไข่หลัง
แม่นบ่ บ่ คันคนก็
โอ้ เราบ่
บ่ คนเออ
บ่ คนเขาเอิ้นไต
ไข่หลังคือเก่า
เออ เอิ้นไข่หลัง ตัวคันว่าไตเสื่อม โรคไต
ครับ ครับ เสื่อม เสื่อมความหวานเนี่ย
บ่ อัน
โอ้
พุงมันน่ะ
ของแซ่บพี่น้อง
เครื่องนึงเลยเด้อ ไปพุ่น ถามอยู่
ไปหมด ไปเฮ็ดกิน
อยู่นี่
บ่น้อง ตะกี้ซิดเบ็ดอยู่สะพานเว้ย วนมาอีกแล้ว เอาออกทีละ เคลียร์ออก อิหยังมันตัวนี้
ตับ
รูดออก รูดออก รูดออก
เออ รูดเลย
ไข่หลังคนละข้าง
แม่น
ไข่หลังคนละข้าง
ตับเขายังอันนี้อยู่ เขายังปิ้งอยู่
เฮาซื้ออ่อม เฮาซื้อสั่งได้เลยคือกันนะ เอาแต่ไข่หลังก็ได้
แม่น
น้ำล้นเนาะ
เออ เลือกได้หมด
กินไว้แต่แซ่บอยู่ให้กิน
แต่ว่าของเขามันเป็นน้ำ ล้างน้ำสะอาดโพด มันสิบ่มีรสชาติ
ยัง ยัง
ยังแหละ
ลุงก็บ่ทันได้อยู่
ยัง ยัง ยัง
ยังหมดหลาย
เจ้าทำท่า
โอ้ย สุดศอก
ใครแน่ทาง
ทำมาสิข้อยกิน
เจ้าทำท่าคืออยู่
เมื่อคืนนั่นเฮือนพ่อกุ้ง ข้อยจะจำบ่ได้ว่าข้อยได้กินข้าวบ่ ได้กินบ่ลาบไก่ เออ จะไปถามพ่อตอง
อีกว่ากินซุมื้อบ่ไก่น่ะ
ว้าย
มื้อนั้นก็กว่าหนูบ่กินแล้ว ถามมา
เฮาเหลียวเบิ่งคนควักกับคนเอิ้นอยู่หั่น เฮาก็ฮู้แล้วว่าอาการหนัก
จะให้ขอเหล้าข่อย เอาไปเพิ่นบัง ซื้อมาสองขวด เอาไปเฮือนพ่อกุ้งบังหน่อยหนึ่ง เอาไปให้เพิ่นบังหน่อยหนึ่ง
มันสิ
เขาสั่งกินเหล้าแล้ว
อย่างน้อย
เมาแล้วมันกิน มันหยาดบ่
สำละเนื้อแล้ว <coughs> ก็สิเอาเนื้อขึ้นไปให้พ่อครัวอยู่ทางเฮือนงานนั่นล่ะ เฮ็ดครัวเฮ็ดกินแลง
เดี๋ยวจะเอาหม้อ เดี๋ยวจะเอาหม้อ
ຕົວນີ້ພວກຫຼິ້ນ
ໂຕນັ້ນ ຂີ້ ໂອ້ຍ ສ່ວນທັງໄຮ່ຂ້ອຍມັນບໍ່ ໄຮ່ນ້ອຍດູແລໄດ້ຢູ່ ໝາຍເຖິງລູກພີ່ບຸນນີ້
ລ້າງໃສ່ແກ່ເຜົາ
ແຕ່ໄຮ່ນ້ອຍເບິ່ງໄດ້ ເພາະວ່າໄຮ່ໃຫຍ່ມັນ
ເອົາໄປກ້ອຍລອຍເລືອດ.
ເອົ້າ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຜ່ານໄປເດ້ລູກພີ່.
ກູເຈີຢູ່ເລື້ອຍໂລດເວີຍ.
ບໍ່ດູແລເຮົາ
ບໍ່ໄດ້ຜ່ານໄປເຫັນໝົດວ່າ.
ເຮົາເສຍດູ ໂອ້ຍ ຂອງເຈົ້າມັນເດີພີ່ອ້າຍ
ໄປກຳລັງຂຶ້ນ ໄປຄືກັນຂາກ້ວຍນະ.
ຂອງເຈົ້າມັນຄົນທ່ຽວຫຼາຍເນາະ.
ຂັນເອງ ຂັນກຳລັງ
ແຕ່ວ່າຢູ່ຫັ້ນມັນ ເທິງໆ ມັນບໍ່ມີຫຼາຍ ບໍ່ມີຫຼາຍໄຮ່.
ຍຸງໄດ້ລະ ຍຸງ ຍຸງ ຍຸງ. ພະແນກຈີ່ ເອົາໂຕໃຫ້ເສຍມາແຕ່ພຸ້ນບໍ່ນີ້? ປະຕິໂທ ເຂົາສຸກຈົນ <laughs> ໂຕນີ້ບໍ່ທັນສຸກ.
ມັນຖືວ່າມັນຖືໄປໃຫ້ຕວດສອບສາມເທື່ອແລ້ວ.
ບໍ່
ຍັງນ້ອຍຕົກໆ
QC ວ່າບໍ່ຜ່ານ.
ໂອ້ FC ບໍ່ຜ່ານ.
ບໍ່ QC QC.
ໂອ້ ດູພຸ້ນບໍ່? <laughs> ໂອ້ຍ
ເງິນເດືອນໄຫນ?
ໂອ້
ບໍ່ທົນເດົາ.
ມັນທ້ອງອະເລີອະເລີ ມັນທາດບໍ່ຫຼັບຢູ່ມື້ນີ້.
ໂອ້ຍ ແຕ່ຄວາມຈິງເນາະ ນ້ອງເວົ້າຄວາມຈິງເລີຍໃດ໋.
ລົດຈີ່ທາງ ກິນຫຍັງບັດນີ້? ຕັບຈີ່ ຈີ່ຕັບ
ຕັບຈີ່ເດີນີ້ເດີ ທາງບ້ານເຮົາວ່າຈີ່ຕັບນຳ
ຈີ່ຕັບ ຕັບຈີ່ ນັ້ນ.
ກິນຕົວນີ້ແລ້ວ
ໄປຕິລະ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຮະ?
ຊອຍເດີ
ຊອຍຫຍັງພຸ້ນນະ
ຫຼອກອອກ ຫຼອກອອກ
ຂ້ອຍຄິດວ່າຂ້ອຍຊິໄປຫາໄປລອງບໍ່ ວ່າມັນບ້ານທຳງານຂອງນີ້ເດ້ ລາວມັນບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄອ້ຄລີນິກ.
ພໍແລ້ວເນາະ ພໍແລ້ວເນາະ ພໍ.
ບັນຍາກາດເຮືອນງານ ອັນນີ້ກໍຄົວໝ່ອງເຮັດກິນເຮັດຢາກ ໂຊນນີ້ກໍຂອງແມ່ຄົວ. ສ່ວນເຮືອນງານເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນ ຝັ່ງທາງອີກ ຂ້າງລົດແລ່ນພຸ້ນ ຢູ່ຝັ່ງຂ້າງນັ້ນ ມັນເປັນຊຸມຊົນໃຫຍ່. ຢາກອັດຕະຄັດແດ່ ເພາະວ່າມັນເຮືອນງານຕິດຖະໜົນເສັ້ນຫຼັກ ມັນຕິດຖະໜົນທາງຫຼວງຊົນນະບົດ ເຊື່ອມຕໍ່ລະຫວ່າງໝູ່ບ້ານ. ສ່ວນຄົວກໍຢູ່ຝັ່ງນີ້ ເຮືອນງານກໍຢູ່ຝັ່ງນັ້ນບາດນີ້. <laughs> ເອົາ ເຮັດຫຍັງ? ຕໍ່ໄຟ ຢ່າຕໍ່ທໍ ຈັກອາຍຄົນ. <laughs> ຮະ?